สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภศรใฝ่ใจ วันนี้หนูจะมาสอนการหา หอรม โจทย์คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เราสามารถตั้งโจทย์ได้ดังนี้ เราต้องดูว่าแม่ไหนที่คูณกันแล้วได้ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ หนูจะใช้แม่สิบ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบ สาม สามสิบ การหา หอรม เราต้องหารต่อไปเรื่อยๆ จนหารต่อไม่ได้แล้ว ตอบ ดังนั้น หอรมของ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ คือ สิบ หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ